อาฮัดทะเบียนรถจังเท่านี่
จังว่างามงามยังว่า
916ถือว่าล่ะนี่
บ่ได้ซื้อบ่ฝันเกี่ยวหยั
ฮะ โอ
งซื่อๆอยู่กันยังว่า
้ยเนาะเสียดาย มันนอนเฝ้าซื่อๆบ่
ฝัน ค่ะ
ปาด
แม่นผู้ใด ขี่รถกับว่านี่ล่ะ <laughs> แม่นคนขี่รถอยู่บ่ว่า
<laughs> มาหาหรือคนขี่รถติงวดนี้สิบ่81บ่แม่
จังว่า สิวนออกนี่นี่ล่ะงวดบางหันก็ออกเลขโทรศัพท์92
8168 92เลขโทรศัพท์
ค่ะ ฝันเกี่ยวตั้งงวดก่อนฝันมาโทรศัพท์แตกเครื่องก็ซื้อตั้งงวดก่อนงวดบางหันบ่ตามก็บ่ได้คือ้เก่า
โอ้ บ่ โอ ปาด
วนเวียนออกแต่ของเจ้าของ
งวดนี้เด้ได้ตัวใดบ่
ยังบ่ทันได้ค่ะ
ซื้อไว้แน่สัน81นี่
<laughs>
81บน <laughs> เนาะ86
ค่ะ กับเลขบ้านล่ะก็บ่ทันได้ซื้อ
ตัวใดคะเลขบ้าน
81 87/45
87/45
จ้า
โอ้87 87ก็งาม86ก็งามแม่
ค่ะ
มาแต่อุดรติ
มาจากอุดรปู่เพิ่นก็ให้คือกัน 87 87ก็มี
ตัวใด ฮะ ปู่ให้87
ค่ะมี87
โอ้บนหรือล่างนี่เพิ่นให้นี่
บนหรือล่างบุล่ะ
มางวดนั้น
บนบ่
เพิ่นก็ยังวงกลมให้009แต่เพิ่นให้แม่87ติ
มันมีอยู่ในหันล่ะในหันค่ะ
มีหลายตัว เลขบนมั้งเนาะ
สามสี่ตัวค่ะ
เลขบนมาเดี๋ยวไปเบิ่งเบิ่งแล้วแม่นบ่
ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งน้ำเพิ่นล่ะค่ะเบิ่งแล้วค่ะ
จดเอาแล้วแม่นบ่ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่ เจ้ แดงก็อยู่ที่วัดปู่40นะคะเนาะ
ล่างเก้าวิ่งบนสาม
ปู่ 40คือว่าปู่ให้7887
ไปเดี๋ยวนี้
แม่นั่นแม่มาแต่อุดร
ยัง ยังยัง
แม่
ก็แม่
ว่างเลยพ่อ
ครัวเพิ่นให้87
นั่น
พ่อแม่ครัว
แม่ครัวเพิ่นให้ตัวใดก็8 กับ 7
8กับ7 งวดที่แล้ว6กับ7
อ๋อ
ค่ะ
งวดที่แล้วอัน 6กับ
6กับ 7
งวดนี้ 8
7 เพิ่น
งวดนี้ 8
กับ 7
ก็ให้ 06 07แล้วก็67งวดที่แล้วเนาะ
กับ7
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นได้8กับ7
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นจับให้ตัวใดบุงวดนี้
เพิ่น ถ้าจับใส่เลขปู
ถ้าจับใส่
รอเลขปูว่าปูมันยังก่อนตัวเดียวนะของปู
เพราะเพิ่นว่ารอแล้วมาจากกรุงเทพนี่งวดนั้นเพิ่นได้0มา
ของแม่นั่น
ได้ศูนย์มานำกัน
ของแม่ครัว
ของผมก็ได้ศูนย์มา
งวดก่อนนี่ติ
งวดที่แล้ว งวดก่อน
อ๋องวดนี้ได้มาแล้วบ่พ่อ
เข้า 02ก็ งวดก่อนก็ได้งวดก่อนๆก็ได้ศูนย์มาเพิ่นก็ได้ศูนย์มามาเข้า06งวดตรงนี้ก็ได้ศูนย์มามาเข้า02
อืม เอาเลขพ่อตัวใดบัดนี้งวดนี้
งวดนี้
ฮะ
นี่เด้
ได้3บน
ตามบนเก่าล่าง
3บน9ล่างโอ้
ก็ไปใส่เลขเพิ่นนั่นแหละ7กับ8นั่น เห็นบ่
โอ้
โอ้ใกล้จะ
มาชนกันกับเลข
97 98
มาชนกันกับอันเลขแม่ครัวพอดีนี่
อ่าอันนี้คือลางเนาะ
ครับ
ถ้าบ่ออก90นี่คือ97เต็มๆเนาะพ่อเนาะ
แม่น
เสียใส่เลขเจ้าของอ้าวเซียนอุดรบ่พ่อ
<laughs>
ติดตาม
ก็บักลาละตั้งให้น่ะ
เซียน บ่ <laughs> มามีฮอดตา
หัดนั่นแหละมันตั้งให้
มีฮอดตาอุดรธานี ติดตามได้ที่ช่องรวยไปด้วยกัน เอามีช่องบ่พ่อ
นี่
ช่อง YouTube นี่บ่
ช่องนี้
แม่นบ่โอ้ช่องรวยไปด้วยกันเนาะ
ฝากเด้อฝากแน่
ค่ะเอา
ฝาก
อ่ะ
ช่องรวยไปด้วยกันด้วยนะครับ
อ่า
ค่ะเดี๋ยวเขาไปติดตามให้เนาะ
เฮ็ดมาโดนแล้วบ่พ่อ
เฮ็ดตัวแหละแต่พอบักคำครั้งแรกพุ่นละ
แล้วคนติดตามหลายปานใดแล้วเดี๋ยวนี้
บ่
พันกว่าคน
ตา
พันกว่าคน
เลยหยุดเฮ็ด
อ๋อ
เลยหยุดเฮ็ดพักหนึ่งก็เลยมาเฮ็ดต่อ
อืม ลงไปเรื่อยๆลงมื้อละคลิปก็ได้ทุกมื้อทุกมื้อภายใน2เดือน YouTube เขาก็สิเปิด
ค่ะ
ให้เปิดเผยแพร่ให้
ตะกี้มัน
เอามันสิขายซ่อง
ค่ะ
2,000 กว่าพุ่นน่ะ
ให้นี่ มันสิขายซ่องสายฟ้าให้นี่
2,000 กว่าพุ่นน่ะตะกี้
ว่า
ให้สิซื้อ
เลยหยุด
หยุดเออ
ผู้ลางคนก็คอมเมนต์บ่ดีผู้ลางคนนั่น
แม่น
ก็เลยโอ้ย
ปล่อยปล่อยตั้งแต่ใหม่ๆเจ๊แดง
อดทน
เฮาอย่าไปสนใจเฮาก็สู้เอาแต่ล่ะหนูแฮ่งคัก
ใหม่ๆคือกัน ตั้งแต่ใหม่ๆคือกันมีทั้งคอมเมนต์บ่ดีหลาย
มันก็เลย เกิดอาการเบื่อเสียความรู้สึกคือเฮาอยากให้เขาเจ้านั่นนะ
เสียความรู้สึก ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้ามาเว้าแบบนี้ก็เลย
อืม โอ้สมัยก่อน
เสียความรู้สึกผู้ให้เนาะ
สมัยก่อนเจอเยอะเด้พ่อ
ทั้งเฮาผู้หาทั้งผู้เฮาผู้ให้
เห็นผมอ่านของแม่แดงกับของ
หลายหลายหลาย
สมัยก่อนนี่ยิ่งเจอเยอะ
พระหัตถ์ของนั่นก็โอ้แห่งเห็นหลาย
แต่ก่อนเราโต้ตอบไปเลยแต่กี้แม่เจแม่เจแฮ่งขึ้นคือกันตั่วโอ๊ยใส่ชุดใหญ่ล่ะเจ้ว่าซั่นโมโหว่าซั่นแต่
ทุกมื้อนี้
โมโหอีหลีตอนนั้นผมก็ใส่ชุดใหญ่จนนั้น
ทุกมื้อนี่
YouTube เขาปิดช่องผม
บ่โอ้
ผมใส่ชุดใหญ่โอ้ยผมบ่จงเลยแล้วคนเงาเจ้าอยู่ไสข่อยบ่จงแล้ว
บ่
นี่สินำไปเก็บฮอดเฮียนพุ่นเด้เนาะ
นี่โอ้ย
ใจ
สติแตกคือกันเด้แม่เจแฮ่งคักเอ้ยโมโหเจ๊จัดให้ชุดใหญ่เลย
ทุกมื้อนี้ปล่อยวางแล้วแต่ว่าบ่วางเด้
สมัยนั้นน่ะสมัยอยู่กลุ่มสีเฮาน่ะมีคนเว้าให้อันพ่อน่ะพ่อนำฮอดเฮือนตัว
บ่
ห่วยเอารถแล้วเนาะ
ไว้ไม่น่ะสามพ่อแบกไปเทื่อเลอเทื่อเลอไปแล้ว
อย่าสิมาบอก อย่าสิมาบอกให้ข่อยเด้อติ
บ่
เออ
เห็นมาดิล่ะบ่เห็นมาหาพ่อดิล่ะ
ข่อยทำ ข่อยทำคลิป
บ่
พ่อนัดเลยนัดออกมาวัดเลยคันแน่จริงพ่อว่า
อัน จ้า
เอาเว้าเรื่องหวยของเรา
อีหยังวะ
แม่นอยู่เฮาอยากให้เนาะ
เฮาอยากให้มาทำลายนะ
แม่นอยู่ กรุณาคอมเมนต์แต่สิ่งดีๆให้กันเลยเพราะว่าผู้เขาจะได้มีกำลังใจในการทำงาน
แม่น
มีกำลังใจหาตัวเลขต่อไป
โอ้กว่าสิได้หาคลิปได้เนาะ
กลัวที่หามา
เนาะค่ะ
เสียเวลาเสีย
ให้ได้
ค่ะ
เสียเวลาพร้อมเมื่อยพร้อมเด้อค่ะเมื่อยสุดเมื่อย
จักวัดใดวัดใดเฮาก็ไปหาเนาะจัก
เออแม่น
แม่น
อยู่ใกล้อยู่ไกลค่าน้ำมันแพง
ค่าทุกอย่างค่าทุกอย่างค่ากินค่าอยู่ค่า
แม่น
ค่ากินค่าอยู่
เป็นใช้จ่าย
ไอ้อันนี้ ID LINE บ่พ่อ
ครับ ID LINE
ผู้ใดอยากเข้าถามเลขเนาะ
ครับ
เทิงเฮา
เลข
ติดต่อ
ก็มัก
พ่อถูกทุกงวดบ่คะ
ถาม
เทิงเฮาก็มักเลขพร้อมเนาะ
ถูกทุกงวดบ่พ่อ
มันก็บ่เชิงว่าถูกทุกงวดครับบางเทื่อมันก็เข้าตัวเจาะบางเทื่อก็เข้าตัววิ่งไปจังซี่นะ
อืม เห็นแต่มหัดมาลงคลิปเพิ่น
แต่ว่าเพิ่นว่ารูดเอาโลดเพิ่นว่า
เนาะ
ตามจริงๆแล้วนะ
บน 3อุ้ยมักตัวนี้แหละพ่อนี่
อืม
เอ้ยมื้อเช้านี่ว่าเออมื้อเช้าซื้อไปแล้วเด้083
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าโทรมาบอกว่า
เช้าได้ใบนี้สองใบ
ค่ะ
บ่
039
ค่ะ
เขาเจ้าบอกว่าบ่มี 83 38บ่มีดับว่าซั่น
แต่ว่าตัวนี้ยังบ่ได้เลย เลขดัง
ค่ะ
เลขดัง
จักดับไผบ่รู้แหละแต่ว่า
เลขดัง ดังจั่งใดมันดับ
เซียนอุดรบ่ดับ
เซียนเขาเจ้าบอกมาดับว่า
บ่มีดับดอกเลขนั่น
เนาะมันบ่มีดอกดับ
มันแล้วแต่กองฉลากเขาจะให้ออกตัวใด
ค่ะ
ใจถอยคือกันเด้
ไผ ใครจะดับไม่รู้แต่ว่าเซียนอุดรไม่ดับครับ อืม
โอ้ยมักเลย
เลขไม่มีดับ
อืม
เจ้าใดขายเลขดับบอกโลดสิไปซื้อ
ผู้ใดผู้ใดฮึเก่าๆเนาะ
เนาะ
อืม
นะฮะ
บ่ได้เว้าใหญ่นี่นี่
ปู่น้อย รวย
เราจะจีขายเฮานะ
ครับ
เฮาซื้อรถนะ
ครับ
ช่องรวยไปด้วยกันโอ้เตียงตั้งสีสองไม้
นี่เด็ก คุยต่างมัน
ของไผอ๋อค่ะท่านผู้ชม
อ่ะ
คุณพ่อเซียนอุดรเนาะ
ครับ
ที่ประหัสลงคลิปโทรหาประหัสอยู่เพิ่นอยู่หนองเพิ่นอยู่อันอิหยังเกาะ
มื้อนี้บ่
กู่แก้ว
มื้อนี้บ่
โอ้อยู่กับเจ้าไปอยู่
แม่นเพิ่นอยู่กู่แก้วเพิ่นว่ามาบ่ได้ดอกมันบ่ายแล้วมันอยู่คนละสนเลยคนละสนทางเลยนั่นนะ
อ๋อ อ๋อเพิ่นมีธุระ
อืม
มันมาก็ใช้เวลาโดน
เพิ่นไปธุระเพิ่นนำล่ะ
ก็เลยว่า
ก็นัดกันไว้ละมั้งเพิ่นนั่น
แม่น แม่น
เพิ่นสิบ่ไปกับบ่าวเฒ่าบ่บ่าวเฒ่าก็อยู่วัด72ก็เลยเขากูเจ้าก็ได้เด้
บ่ค่ะบ่
บ่ไปคนละอันนั้นเดิน
อไปคนละทาง
ไปทางเดียวกันแหละแต่ว่าหั้นไปคนละกลุ่ม
ไปคนละกลุ่ม
เดินสายคนละทางแล้วแต่จังหวะสิไปพ้อกันค่ะผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งเข้านะ
เฮาก็สิเดินสายไป
สมัย
บ่ได้
ทางพุ่นล่ะ
ตะกี้พวกเฮาสนุกโกยเนาะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> สมัยนี้เริ่มไหมเริ่มไหมแม่แดง
แม่นอยู่
ค่ะ
เดือน
ค่ะแม่นอยู่ดอก
เริ่มไหม
เออ
แม่นอยู่
เนาะ
เดี๋ยวสิรับ
มันต้องไปถึงบังของเฮาจักบังหรอวะเนาะ
มันก็รับปากมันก็รับปากบ่ได้หรอกว่ามันสิถูกจังหวะใด
เนาะแม่นอยู่ดอก
ก็เบิ่งแค่นั้นนั่นน่ะ
สาม เออพ่อเนี่ยนั่นน่ะ
196เต็มๆเด้นั่นแหล้วม่วนนั่นล่ะมัน
เ
ได้บ่ล่ะ
ออก
ต็ม
ได้บ่
ไว้หมาขี่รถกันนะ
หมาขี่รถ
ซื้อทุกงวดเพิ่นว่านั่นน่ะ
ซื้อทุกงวดมาเว้นงวดเดียวออก
บ่ บ่
หนึ่งกันเลยเด้อ
ใส่ 200คูณ200 500คูณ 500
มาตลอด
ทุกงวดติ
มาตลอด
อืมงวด
ป้าโตกูจะได้ขายเฮือนซื้อตัวนี้ว่า
งวดนี้สิบ่ 81บ่ซั่น
อืม
ได้เศร้าซื้อ
<laughs> เอา
ค่ะ
โอ้ออกตัว
มาเอา35 38 39 เนาะค่ะ
เลยหลุดเนาะ196เพิ่น
35 J Dang มักตัวนี้แหล้วนี่
ค่ะ
มื้อเช้าซื้อไปแล้ว083น่ะ
ค่ะ
083แล้วก็3883
ท่านได้ลอตเตอรี่สองใบอันนี้นอกนั้นยัง
อืม
ค่ะ
บ่ได้ได้จักใบ
ค่ะ
อืม
กลับไปนี่จังสิไปนั่น
จังสิหาเมืองใหม่เนาะค่ะเนาะ
ตัวนี้ก็ซื้อไว้หลาย
ซื้อลอตเตอรี่ยามใดถูกแต่รางวัลที่หก
บ่ค่ะ
เอา
แม่น
มันนี่หาวันที่ห้า
อ๋อ
มันถูกรางวัลที่หกนั่น
อ๋อถูกรางวัลที่หก
เออ
<laughs> ผิดเทื่อละตัวสองตัว
แบบใดอีกเนาะโอ้
กูสมัยตะกี้บัดเลขท้ายสองตัวสามตัวสองตัวหน้าสามตัวหน้ามี
นะคะ
เฮาบัดถูกดูดู
เก็บถือรางวัลที่
ตะกี้นั่น
รองรางวัลที่หนึ่งเนาะหนูใกล้เคียงผิด
ปู่เพิ่นให้หวยบนแล้วบ่
เออเห็นตัว
อยู่ตัวเดียว
ปู่เพิ่นให้บนแล้วบ่
เกือบรางวัลที่สองรางวัลที่สอง
ยังค่ะยัง
อืม
รางวัลที่สี่ที่ห้าเกือบมาตลอด
ค่ะ ค่ะ หนูก็เกียบถือว่าใกล้เคียงรางวัลที่หนึ่งเมื่อกี้นี่ผิดอยู่ตัวเดียว
อืม
นี่
จาก8เป็น1 361ของหนูมัน368 งวดนี้เอารวยๆนั่นมันเซียนอุดรนี่แหละเนาะค่ะท่านผู้ชม
อืม เอาพ่อมั่นใจมักตัวใดที่สุด
ก็
มักตัวใดที่สุด
ที่ว่ามันใจเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่ามันใจ
98บ่
98 99
เอ้าโอ้ยเก่า
ค่ะ
98
ค่ะ
ๆบ่
99ล่างนะ
ค่ะ
ค่ะ
บนนี่38 39แต่ตัวนี้ตัวกันซื้อมาตลอดนี่ตัวนี้
ค่ะ
โอ
ก็ได้เนี่ย
ค่ะค่ะ
้ 35
ซื้อมาตลอดเลยนี่จักสิปล่อยมือใดบุนี่ <laughs> สิบ่ตามมันสิออก
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เอาท่านผู้ชมเพิ่นก็บอกแล้วเนาะ
อันนั้น 90บ่มักบ่พ่อ
เซียนอุดรเพิ่นก็มั่นใจอยู่ที่ 98 กับ99ข้างล่างข้าง
90บ่มักบ่
เลขตาม
บนก็ 38
90
ธรรมดา
39 นะคะ
มันติดบนติดล่างนี่ศูนย์กับหา
0กับ5 โอ้
ครับเลขธรรมดานั่นน่ะ
โอ้ติดบนติดล่าง0กับ5
ครับ ไปสังเกตเบิ่งก็ได้ตัว
ค่ะ
ติดศูนย์หา
อืมค่ะ
สำหรับคลิปนี้เกียรติสกาว
อืม อ๋อ03 05นี่ติพ่อ
ครับเฮาตัดเล่นก็ได้
อืมตัดเลนเนาะ
เลขสังเกตเบิ่งมันสิออกจ้อๆกัน มันสิบ่หนีจากกัน
บ่ได้มาคือกันกับเซียนอันยิ่งยงเลยสามบ่มีไผให้เดะพ่อมีแต่พ่อนี่ล่ะกับเซียนยิ่งยงสองคนเลย จั่งว่า J แดงว่ามัก83นั่นล่ะ ประมาณน่ะ ตัวหนึ่งก็คือ30น่ะเนาะพ่อเนาะ
สาธุ
30
สาธุ
เคล็ดลับ
03
รางวัล 09 694 999 62
มันสุดๆก็คือ สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง
2 9 8 3 6 6
หาตัวมาจับใส่จะออกมาแล้ว5 ถึง 6งวด
ตัวใดเนี่ยพ่อ
เคล็ดลับมัน
ตัวใดเนี่ยพ่อ
สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหาตัวมาจับใส่
หั่นล่ะตัวใดหะจับใส่ตัวใด
ก็สมมุติว่าเฮามาเก้ามา
ค่ะ
เฮาก็ยิงใส่เลยเก้าเก้าหยังล่ะเมื่อกี้นี่
สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งเหรอ
ครับเก้าเก้าหยังล่ะ
มีสาม สามตัวท้ายถ้ารางวัลที่หนึ่งมีสามแล้วแม่นบ่
ครับ
ก็มีแปด ก็มีเก้า
มันออกเมื่อกี้นี่มันหยัง807
807
กันเฮามาเก้า90 97 98
อืม
ตั้งเทื่ออาจจะแค่แลดขึ้นบนนั้นนี่นะ
อ๋อ97นี่
ระวังดีๆ
เอารวยๆ J แดงซื้อจัดไปแล้ว เลขในนี่มี เข้าตา97 98แล้วก็38เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอารวยๆถูกหวยไปนำกันพ่อ
มันก็มี30 38 37แต่37มันบ่มัก
อ๋อ อ๋อ ตัดออกไปเลยเจ็ดเนาะ
ตัดออกแล้ว
ค่ะ
30ก็ตัดออกแล้วเหลือ38ตัวเดียว
อ๋อ38ตัวเดียวเอา รวยด้วย038 830แล้วก็083เนาะ ตัวมักเว้าถึงแต่ตัวมัก
ว่าถึงแก่ตัวมัก
ให้เจ้ามือเขาอั้นซะ <laughs> เจ้ามืออั้นอยู่แล้วเฮามักตัวใดอั้นตัวนั้น
<laughs> ธรรมดาล่ะถ้าเฮาลง YouTube แล้วแม่นโลด
ค่ะแม่นค่ะค่ะเอาด้วยกับพ่อเซียนอุดรไปนำกันเนาะ
เฮาก็เสี่ยงดวงเอาเสี่ยงดวงเอาเฮาสิได้หน่อยได้หลายหรือได้หรือบ่ได้ก็แล้วแต่ดวงเฮา
ค่ะ แม่น ขอบคุณหลายๆพ่อที่ให้เฮา
ครับครับ ครับ
มาลงเนาะค่ะ
ครับ
เผยแพร่ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ รู้จักให้มีโชคมีลาภไปนำกันให้แนวทาง พิจารณาในการซื้อหวย
พิจารณาเอา
ค่ะค่ะ
ของมันบ่มีหัก
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อค่ะขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน
<laughs>
ที่ให้การสนับสนุนด้วยการดูนะคะนะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ